สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไม่พลาดนะคะ สิ่งดีๆที่ตั๊กแตนจะมาบอกต่อนะคะสำหรับทุกๆคนที่ถามกันมาเยอะแยะมากมายว่าทำไมเดี๋ยวนี้ตั๊กแตนสวยขึ้น ตั๊กแตนดูดีขึ้นมาก โดยเฉพาะเรื่องของความผอมและผิวพรรณ เมื่อวานก่อนแตนได้พูดเรื่องของความผอมไปแล้ว วันนี้แตนจะมาพูดถึงเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของผิวพรรณนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยแตนจะเล่าให้ฟังว่าแตนเป็นคนที่ กร้านมากในเรื่องของผิว กร้านเพราะอะไรเพราะว่าแตนเป็นคนที่ลุยเป็นสายลุยเป็นสาย adventure ตอนเด็กๆเนี่ยแตนก็ทำไร่ไถนาเหมือนพ่อเหมือนแม่เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยพาทำไร่ไถนามาตลอดเราก็แบบว่า ไปถากรุ่นมันไปตัดอ้อย ไปตากแดดไปปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นโตมาต่อให้เป็นนักร้องก็ยังหนีไม่พ้นอีกเพราะว่าความชอบตัวเองไปทำสวนพบพรล่าสุดก็ไปทำกระท่อมพาคินก็จะมีสวนพาคินอีกมันก็เลยกลายเป็นว่า ชีวิตของแตนเนี่ย หนีไม่พ้น แสงอุลตราไวโอเลตหนีไม่พ้นแสงอาทิตย์หนีไม่พ้นแสงไฟ หนีไม่พ้นความร้อนอบอ้าวนู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้แตนเนี่ยมีผิวที่หยาบกร้านมีผิวที่แบบ ไม่สม่ำเสมอไม่เรียบเนียนมีฝ้ามีกระอะไรแบบนี้แต่หลายๆคนก็จะเห็นได้ชัดว่าทำไมตั๊กแตนยิ่งอายุขึ้นเยอะยิ่งเรียกอะไรยิ่งแก่ลง แต่กลับยิ่งดูดีขึ้นมีหลายคนพูดนี่แต่ไม่ได้พูดเองนะหลายๆคนพูดว่า ทำไมยิ่งแก่ยิ่งหน้าเด็กทำไมยิ่งแก่ยิ่งผิวดีทำไมยิ่งแก่ยิ่งสวยขึ้นอะไรแบบเนี้ย แตนวันนี้แตนก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับว่าผู้หญิงเราหรือคนเราหรือผู้ชายเนี่ย มนุษย์เราเนี่ยต้องดูแลตัวเองค่ะทั้งภายนอกและภายใน ในเรื่องของส่วนผิวพรรณเนี่ยแตนบอกได้เลยว่าตอนนี้แตนกินกูต้าแล้วแตนคือนอกปกติเอาจริงอะหลังอาบน้ำ ทุกคนเนี่ยจะต้องชำระล้างร่างกายอาบน้ำด้วยสบู่ให้สะอาดถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นสิวนู่นนี่นั่นอันดับแรกชำระร่างกายให้สะอาดก่อน อันดับที่สองก็คือทาโลชั่นโลชั่นเนี่ยอย่างเวลาทากลางคืนน่ะ แตนจะไม่ได้ใช้โลชั่นสำหรับกันแดด นะคะแตนจะไม่ได้ใช้โลชั่นสำหรับกันแดดแต่ถ้าเป็นกลางวันถ้ามันเป็นโลชั่นที่มีผสมครีมกันแดดก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ผสมครีมกันแดดเราก็ทากันแดดเพิ่มนะคะอันนี้ก็คือแนะนำแต่อันนี้คือภายนอกไงอันนี้คือทาผิวจากภายนอกดูแลจากภายนอกแล้วก็พยายามอยู่ในพื้นที่เย็นๆอยู่ในแอร์อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ดำง่ายแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเราก็จะดำง่ายอย่างแตนเนี่ย แตนอยู่ในแอร์น้อยมาก ขนาดนอนบางทียังไม่เปิดแอร์เลย นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแล้วแตนเป็นคนที่ลุยสายลุย เป็นคนที่ขี้เกียจทาครีมกันแดดมากอย่างครีมทาผิวยังพอทานะ แต่ครีมกันแดดนี่คือแบบ แทบจะไม่แตะเลยคราวนี้กลายเป็นว่าอ่ะพอเราขาดวินัยในเรื่องของการทาครีมกันแดด เราก็มาดูแลจากภายในแทนมาดูแลจากภายในแทนแตนดูแลจากอะไรแตนก็ดูแลกลูต้าแตนก็กินกลูต้าค่ะเป็นตัวนี้นะคะที่แตนกินนะคะ แล้วแตนก็เอามาขายด้วย นะคะซึ่งอันเนี้ยก็กินเพียงแค่วันละเม็ดนะคะ กินเพียงแค่วันละเม็ดแต่ถ้าใครอยากเร่งก็วันละ2เม็ดก็ได้ นะคะ แต่แตนอ่ะก็กินวันละเม็ดแต่ว่าก็กินต่อเนื่องกันมันก็จะได้ผลถามว่าตัวนี้เนี่ย ถามว่าตัวนี้มันช่วยในเรื่องอะไรตัวนี้ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสจากผิวที่เราเคยหมองคล้ำเราเคยดำเราเคยด่างเราเคยผิวไม่สม่ำเสมอผิวไวต่อแสงแดดเนี่ยเวลาเราอยู่ในบ้านในใต้ภายใต้หลังคาก็จริงนะแต่แสงแดดอยู่ตรงเนี้ยแต่มันกระทบมาถึงเราอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกคนที่ผิวไวต่อแสงแดด มันก็จะแบบรู้สึกแบบว่าแสบร้อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งแบบ แต่เชื่อว่าหลายๆคนเป็น เนี่ยไวต่อแสงนะคะแล้วก็ตัวนี้จะช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินที่ มันจะทำให้เราเป็นคน ผิวคล้ำผิวดำนะคะตัวนี้ก็จะช่วยได้แล้วข้อดีของตัวนี้คือมันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยอย่างเช่น ช่วยลดการเกิดสิวอันนี้สำคัญผู้หญิงเรานะ ต่อให้หน้ารูปหน้าแบบไหนบางคนชอบบูลลี่ตัวเองว่าหน้าตัวเองไม่สวยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะอย่าบูลลี่ตัวเอง จริงๆคนเราทุกคนมีรูปหน้าที่สวยปกติคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าคนหน้าเหลี่ยมก็จะสวยแบบหน้าเหลี่ยมถ้าคนหน้ากลมก็จะสวยแบบหน้ากลมนะคะถ้าคนหน้ายาวก็จะสวยแบบหน้ายาวคือแต่ละคนมันจะมีความสวยในตัวเองแต่ขออย่างเดียวให้ทำความสะอาดหน้าแล้วหน้าอย่าเป็นสิวก็เพียงพอแล้วนะคะอันนี้คือข้อสำคัญมากตัวนี้ก็จะช่วยลดการเกิดสิวด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีรอยแผลเป็นจากการที่แบบเคยบีบสิวหรือมีรอยข่วนเป็นรอยแผลอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบช่วยจางลงด้วยอย่างสมมุติว่า ผิวเราไวต่อแสงแดดใช่ไหม ผิวเราไวต่อแสงแดดมันจะทำให้เราเกิดอะไรขึ้นคะเกิดฝ้าเกิดกระ เนี่ยมันก็จะเป็นปื้นปื้นของแตนเนี่ย แตนอ่ะบุกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบุกป่าฝ่าดงมาตั้งแต่เด็กเด็กเนี่ยก็ ทำไร่ไถนากับพ่อกับแม่พอโตมามาเป็นนักร้องก็จริงแต่หนีไม่พ้นนะคะแสงไฟจี้ยิ่งกว่า ไฟเนี่ยยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์อีกนะคะจี้แทบน่าจะไหม้ นะคะเห็นไหมดาราบางคนตาบอดเลยนะ เพราะจากการถ่ายทำละครเจอไฟเจอนู่นนี่นั่นแล้ววันวันหนึ่งเราขึ้นเวทีโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเวทีหนึ่งกับชั่วโมงครึ่งอย่างน้อย2 ชั่วโมง บางวันวิ่ง2 งาน3 งานเกิดอะไรขึ้น วันละ 5-6 ชั่วโมงอะ นอนน้อยไม่พอไปเจออย่างนั้นอีกโอ้โหคือแบบจะเกิดอะไรล่ะคะฝ้ากระ กร้านดำ ไหม้ อย่างเงี้ย เราก็ต้องช่วยเอาตัวช่วยมาตัวเนี้ยช่วยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอาจริงๆต่อให้คนที่ดำจากพันธุกรรม มันก็จะใสขึ้นนะคะ มันจะมีคนดำหลายประเภทดำพันธุกรรมดำจากแสงแดดนู่นนี่นั่นนะฮะดำจากการอยู่ทะเล เล่นน้ำอยู่พื้นที่ อะไรที่มันเป็นภูมิประเทศที่แบบ ร้อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ประเทศไทยไม่ต่างกับดูไบนะบอกเลย ไม่ต่างกับดูไบนะคะ ตัวเนี้ยมันจะดีมากตรงที่ว่า มันก็กินแค่วันละ1 เม็ดแต่ถ้าใครอยากจะเร่งก็กินวันละ2 เม็ดก็ได้เนี่ยแตนกินทุกวันเลยนะคะ กินตอนไหนก็ได้เอาที่เราสะดวกตอนท้องเราว่างหรือตอนก่อนนอนก็ได้นะคะเนี่ย แต่จะกินให้ดูเนี่ยเม็ดมันจะเป็นเม็ด softgel สีชมพูนิ่มนะคะทานง่ายตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าทำไมถึงเลือกเป็น softgel เพราะว่าตัว softgel เนี่ย มันจะทำให้ดูดซึมง่าย นะคะดูดซึมง่ายดียังไง มันก็จะเห็นผลเร็วไง นะคะอันนี้คือข้อดีกูต้าตัวนี้นะคะ จากปกตินะคะกล่องหนึ่ง390 บาท แต่ตอนนี้ขายแค่290 บาทโปรโมชั่นพิเศษลดไปตั้ง100นะคะสั่งซื้อได้เลยใครที่จะสั่งซื้อนะคะอันนี้ตัวนี้แตนกินทุกวันนะคะเนี่ยขออนุญาตนะไปกินให้ดูปกติไม่กินให้ดูหรอก ก็จะกินแบบเพราะว่าบางทีเรากินไม่เป็นเวลาไงบางวันกินกลางวันบางทีกินกลางคืนอย่างเงี้ยเพราะว่าแตนทำงานไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องบางวันลืมพกบางวันเอาไปอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็พกตลอดแหละนี่นะคะ เวลาเรากินอาหารเสริมหรือว่าวิตามิน ใดๆหรือกินยาใดๆก็แล้วแต่ ให้เราดื่มน้ำเยอะๆมันจะยิ่งช่วยทำให้แบบดูดซึมเร็วนะคะจะดีมากเลยอันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำอันนี้คือนอกเหนือจากที่ทาครีมทาผิวดูแลชำระร่างกายตัวเองให้ดีนะคะ มันก็จะทำให้ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องช่วยกันหลายๆวิธีทั้งภายนอกและภายในอย่างที่แตนบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยทาผิวมันเป็นเรื่องของภายนอกแล้วตัวเนี้ยก็จะไป ช่วยตั้งแต่ภายในเวลาผิวเราดีขึ้นเนี่ยฝ้าที่มันอยู่บนใบหน้าเนี่ยกระที่มันอยู่บนใบหน้าน่ะมันก็จางลงด้วยนะคะ หลายๆคนก็จะเห็นว่า แตนอะเป็นคนที่เปิดหน้าสดตลอดเลยนะ น้อยมากที่แบบแตนจะแต่งหน้าแล้วแบบยิ่งเฉพาะเวลาที่แตนแบบชอบไลฟ์สดเล่นๆกับแฟนเพลงอะ แตนจะเปิดหน้าสดนะแต่อันเนี้ยที่ไลฟ์แต่งหน้าก็คือแบบแตนมาทำงานเพราะว่าตอนนี้อยู่กองละคร นะคะก็ถ่ายละครอยู่ด้วย แตนทุกคนจะเห็นเลยว่าฝ้ากระของแตนอะคือจริงๆมันจะเยอะกว่านั้นมากแบบเป็นปื้นเลยแต่ มันดีขึ้นมากนะคะตั้งแต่แตนเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะคะเรารักตัวเองให้มากๆรักตัวเองให้มากขึ้นนะคะคนเรานะพอ เราปังตัวเราปังทุกอย่างมันก็ปังตาม ยิ่งคน ทำงานคล้ายๆแตน อ่ะทำงานคล้ายๆแตนมีอาชีพอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นพนักงานเป็นเซลล์ก็ต้องไปเจอผู้คนมากมายอ่ะเซลล์เนี่ยก็ใช่ละ เป็นพริตตี้ เป็นนักร้อง จะคาเฟ่หรือจะร้านอาหารหรือจะเป็นนักร้อง รถแห่ก็เจอคนมากมาย หรือจะเป็น อะไรล่ะคือคนที่ทำงานที่ต้องเจอคนเยอะๆอ่ะ คือจริงๆมันมีเยอะมาก เอาจริงๆจะเจอคนเยอะหรือไม่เยอะแต่ถ้าเรารักตัวเองเราดูแลตัวเองดีๆมันก็เป็นผลดีต่อเราชีวิตของเรามันก็จะเป๊ะปังขึ้นมันก็จะปัวนะคะอย่างแตนเนี่ยพอแตนดูดีขึ้นแตนน้ำหนักลงแล้วแตนผิวดีขึ้น แตนได้เล่นละครได้ถ่ายหนังนะคะนี่30มิถุนาเนี่ย ภาพยนตร์เรื่องมนต์รักวัวชนที่แตนเล่นเป็น เป็ดน้อย แล้ว ก็เป็นตัวเมนเหมือนกันนะ ก็ จะให้ทุกคนชมได้ตั้งแต่วันที่30มิถุนาเป็นต้นไปในโรงภาพยนตร์เนี่ยภาพยนตร์ก็จะปล่อยจะให้ชมได้สิ้นเดือนนี้แล้วมนต์รักวัวชนนะคะไปดูกันได้แล้วก็ละครเห็นไหมปังไหมแตนก็จะได้เล่นไม่ใช่จะได้เล่นได้เล่นแล้วถ่ายไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ละครเรื่องโปงลางฮักออนซอนนะคะแล้วละครเนี่ยจะ on air เดือนสิงหาคมนี้ด้วย เนี่ยเห็นไหม ปัง แล้วตอนนี้คอนเสิร์ตก็เริ่มมา ตอนนี้ก็คิวถามกันมาเพียบเมื่อวานเพิ่งมีพรีเซนเตอร์เข้ามาถามให้ตั๊กแตนเป็นพรีเซนเตอร์ผู้จัดการก็กำลังคุยอยู่นะคะ ไม่ใช่แบรนด์เดียวด้วยนะหลายแบรนด์นะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับความปังจากตัวเราเองจากการที่เราดูแลตัวเองวันนี้แตนก็เลยมาบอกเคล็ดลับดีๆคือแตนเนี่ยเป็นประเภท เป็นคนที่แตนกล้าพูดได้เลยว่าแตนเป็นคนขยัน แตนทำมาหากินโดยอาชีพสุจริตและถ้าอะไรไม่ดีแตนจะไม่แนะนำอันนี้คือนิสัยแตนสันดานที่แท้จริงเพราะว่าแตนเป็นคนที่เกลียดคนที่แบบตอแหลเกลียดคนที่แบบว่าโกหก แตนจะไม่ชอบเลยแล้วอะไรที่แตนไม่ชอบแตนจะไม่ทำ นะคะแล้วแตนจะไม่มีวันทำร้ายแฟนเพลงเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอะไรที่แตนคัดกรองแล้วว่าดี ก็คือดีดีจริงๆสังเกตได้เลยว่าของที่แตนเอามาขายให้แฟนๆเนี่ยมันจะมีไม่กี่อย่างเพราะว่าทำไมมันถึงมีไม่เยอะเหมือนคนอื่นคนอื่นขายเป็นพันชนิดทำไมของแตนมีแค่ยังไม่ถึง20ชนิดเลยทั้งๆที่แตนขายเป็นพันชนิดก็ได้ปะเอาแบบเนี่ยเหมือนสั่งมาจากเมืองจีนมาอะไรที่เนี่ยเขาขายกันน่ะเยอะๆอะ แต่แตนก็ยังไม่เลือกที่จะทำแบบนั้น แต่ก็เนี่ยอย่างเงี้ยเอาความจริงใจเข้าแลกตัวนี้นะจาก390เหลือแค่290บาทนะคะตอนนี้โปรโมชั่นดีๆยังอยู่นะคะให้รีบสั่งซื้อกันนะคะทุกคนโปรดีแบบนี้ตัวนี้นะคะช่วยให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนนะคะช่วยลดรอยแผลเป็นนะคะลดความไวต่อแสงแดดผิวของเราก็จะไม่แสบนะคะแล้วก็ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะก็จะทำให้ผิวที่คล้ำเนี่ยกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นนะคะผิวสม่ำเสมอแลดูอ่อนกว่าวัยนะคะเอาจริงๆนะคะตั๊กแตน ปีนี้39ย่างเข้า40ผู้หญิงย่างเข้าเลข4เนี่ยยังได้ขนาดนี้แตนถือว่า ไม่ธรรมดา แล้วจริงๆเนี่ยแตนเพิ่งจะมาดูแลตัวเองได้ไม่กี่ปี กล้าพูดได้เลย ถ้าแบบจริงๆจังๆเลยอ่ะน่าจะไม่ถึง3 ปี <laughs> ใช่ไหมหวานที่แบบกลับมาดูแลตัวเองจริงจังอ่ะ ไม่ถึง3 ปี นะคะ อย่างแตนกินโซยูอ่ะแตนกินแค่3 เดือนเองน้ำหนักแตนลง23 โล แต่ตัวเนี้ยนะคะแตนก็กินมาเรื่อยๆนะคะกินมาเรื่อยๆผิวแตนก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่ด้วยความที่ก่อนหน้านั้นเราไปใช้มันเยอะกล้านมากหยาบมากผิวโอ้ย ยิ่งกว่า คือแบบ มันแบบ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะ สัญญาเลยว่าจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้อีก เราจะได้แบบไม่ต้องแบบมาแบบ โอ้โหมาโถมทุกอย่าง แต่ตอนนี้แตนก็ไม่ได้โถมอะไรมากพอเรากินเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะแบบใสขึ้นอัตโนมัติคือแบบมันก็ดูดีอะเอาง่ายๆแล้วก็กล้าที่จะเผยผิวนะคะ เมื่อก่อนแตนกล้าใส่เสื้อกล้ามที่ไหนล่ะ ไม่กล้าเผยผิวนะคะอายกลัวคนว่าดำผิวหยาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ก็มาบอกต่อสิ่งดีๆนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าสักแต่ขายอย่างเดียวนะคะ บอกต่อสิ่งดีๆ บอกเหตุผล บอกเคล็ดลับนะคะ อันนี้กินเพียงแค่วันละเม็ดนะคะ แต่ถ้าใครอยากเร่งวันละ 2 เม็ดได้นะคะ ก็แนะนำเนาะ กลูตาโซยู เอาเป็นว่าใครสนใจสั่งซื้อมาเดี๋ยวแตนไปตอบที่เพจนะคะ เดี๋ยวแตนไปตอบนะคะ ใครสั่งซื้อทักมาเลยนะคะ ถ้าใครจะทักไลน์ ไลน์แอด SO-U นะคะ ไลน์แอด SOU อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นไลน์แอดนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เล่นไลน์ก็ทักมาทางแฟนเพจที่แตนไลฟ์สดอยู่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าแฟนเพจกลูตาโซยูก็ได้นะคะ คุณแอมมี่สนใจได้ค่ะ ทักมาเลยนะ อินบ็อกซ์มาเลยค่ะ เดี๋ยวแตนเข้าไปตอบนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ ลดไปตั้ง 100 นะ จาก 390 เหลือ 290 รีบสั่งกันมาค่ะ บ๊ายบาย